ครับสวัสดีครับ ช่อง LSM99SPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั่วโลกนะครับ วันนี้วันเสาร์นะ ยี่สิบหก มิถุนายน เราจะไปที่ยูโร สองพันยี่สิบ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะ เดนมาร์กนะฮะ เจอเวล เวลาการแข่งขัน ห้าทุ่มนะฮะ สนามโยฮันคัพอารีนานะครับ อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะ เลทไทยถ้าเดนมาร์กต่อครึ่งลูกนะครับสภาพทีมทั่วไปนะครับทีมชาติเวลส์นะครับคว้ามาแล้วสี่คะแนนครับคว้ารองแชมป์กลุ่ม เอ มานะฮะ แบบนี้ครับผู้จัดการทีมโรเบิร์ตเพจนะครับจัดทีมในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะฮะ ปรับทัพส่งแฮร์รี่วิลสันนะครับ ออกสตาร์ทกับแกเรตเบล อารอนแรมซี่ โจอัลเลน เบนเดวิส แล้วก็คอนเนอร์โรเบิร์ตนะครับ ลงสนามช่วยทีมเวลได้ในวันนี้นะฮะ ด้านเดนมาร์กนะครับ เป็นชาติแรกนะครับที่แพ้ สอง เกมแรกและสามารถเข้ารอบน็อกเอาท์ได้นะครับ ด้วยการชนะรัสเซียขาดลอย สี่หนึ่ง นะฮะ วันนี้นะครับแคสเปอร์ฮูมันนะครับ ขาดเปียร์คริสเตียนเอริเซนนะครับ ที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวนะฮะ จัดทีมในระบบ สาม สี่ สาม นะฮะ เจตัวจริงลงไปประกอบไปด้วยปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับ ซีมอนเคียฟนะฮะ ยูซุปโพเซน โทมัสเดลานี่ ดานิวาสครับ ยันดิกเวเทนการ์ด อันเดสคิติเซนนะครับ มาตินเบลเวต แล้วก็มิเกลนะฮะ ลงสนามด้วยทีมเดนมาร์กได้ในวันนี้นะครับ คาดว่าเกมนะครับ เวลครับ ผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีนะฮะ กำชัยได้เพียงหนึ่งเกมครับ ตลอดสนามสามเกมหลังที่ผ่านมานะครับ ทำให้สามารถคว้าชัยได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับ ตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมานะฮะ และก็แพ้เป็นเกมแรกครับรอบสี่เกมหลังครับ แต่ภาพรวมยังดูดีนะในรับในรุกพอใช้ได้นะครับด้านเดนมาร์กครับฟอร์มช่วงหลังในยูโรนะครับทำได้ดีขึ้นครับหลังแพ้ติดต่อกันสองเกมครับก่อนสามารถ เร่งเครื่องนะกลับมาชนะได้นะครับเกมรับเกมรุกเริ่มดูดีนะครับแมตช์นี้ดูแล้วนะครับ ระบบทีมโดยรวมค่อนข้างดีนะครับแมตช์นี้ต้องเจอกับมังกรแดงเวลนะครับคุณภาพคูลังอาจจะเป็นรองครับชื่อชั้นอาจจะไม่ได้เป็นรองมากนะครับ ดูแล้วโอกาสออกเสมอสูงนะบอลคู่นี้นะ ราคาน้ำไหลดีกว่า เวลเจอเดนมาร์กว่าเปิดมาที่เดนมาร์กต่อครึ่งลูกบวกสิบวันนี้ไหลเป็นครึ่งลูกลบสิบฮะคู่นี้อยู่เดนมาร์กดีกว่าครับราคาประมาณนี้นะจัดเดนมาร์กเลยครับ คู่ต่อไปครับเราจะไปที่นอร์เวย์ออสเปนลิกาเอ็นนะฮะโลฟอสเจอฮาคามนะฮะผลงานพบกันมาสองทีมนะครับเป็นฮาคามแพ้โลฟอส หนึ่งห้า นะ แล้วก็โลฟอสชนะฮาคาม สี่หนึ่ง โลฟอสแพ้ฮาคาม ศูนย์สอง นะครับ สามเกมหลังของโลฟอสนะครับไปเยือนเลแฮมนะฮะแพ้มา สี่สอง นะครับกลับมาเล่นในบ้านชนะเจิฟนะฮะ สามศูนย์ แล้วก็ไปเยือนนะฮะเสมออุฟ หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนสามเกมหลังทีมเยือนฮาคามครับเปิดบ้านชนะซองดาวมา สองหนึ่ง นะไปเยือนเฟดดิกชนะ หนึ่งศูนย์ ฮะกลับมาเล่นในบ้านชนะสตอมแมน สองศูนย์ นะครับฮาคามถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวนะฮะ ตารางคะแนนตอนนี้นะครับฮาคามแข่งเจ็ดชนะห้าเสมอสองแพ้ศูนย์ครับได้สิบสามเสียสี่นะฮะมีสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับหนึ่งนะฮะโอ้โหฟอร์มดีนะยิงเยอะเสียน้อยนะครับด้านโลฟอนครับอยู่อันดับสิบสองฮะแข่งมาแล้วเจ็ดนัดชนะสองเสมอสองแพ้สามนะครับได้สิบสี่เสียสิบสี่แค่มีแปดแต้มนะครับก็ทรงๆนะ ออกจากทางที่ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะคาดว่าเกมนะครับเจ้าบ้านโลฟอนครับผลงานภาพรวมที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดูทรงๆนะฮะลงเล่นแล้วเจ็ดเกมชนะสองเสมอสองแพ้สามนะครับขณะที่เยือนฮาคานะครับภาพรวมที่ผ่านมาถือว่า ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะอยู่จ่าฝูงตอนนี้นะครับแข่งมาแล้วเจ็ดเกมยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะเก็บชัยได้ถึงห้าเกมด้วยกันนะครับคะแนนอะไรกระโดดมากนะครับฟอร์มดีจริงๆนะฮะ วันนี้น่าอยู่ฮาคานะฟอร์มดีมากนะครับราคาเมื่อวานเปิดมานะฮะ โรฟอสต่อด้วยโรฟอสต่อด้วยช้ำไปนะฮะ โรฟอสต่อปปลบสิบวันนี้ไหลลงเป็นเสมอนะ คู่นี้อยู่ฮาคามลองปปไปเลยนะมีเท่าไหร่จัดฮาคามเลยนะคู่นี้นะผมคิดว่าฮาคามชนะได้นะครับจัดลองฮาคามปปเลยครับทีเด็ดสองตัวนะฮะคู่แรกนะครับฟุตบอลยูโรปีสองพันยี่สิบนะฮะเดนมาร์กเจอเวลนะคิดว่าคู่นี้ออกเสมอนะลองเวลนะครับจัดเวลดีกว่าฮะส่วนคู่ที่สองนะเราจะมานอร์เวย์ดิวิชั่นสองนะครับ ก็โลฟอสต่อฮาคามปปคู่นี้ลองฮาคามนะฮะฟอร์มดีกว่าอยู่อันดับหนึ่งด้วยนะโลฟอสมาต่อครับโลฟอสน่าจะเป็นชื่อทีมที่มันค่อนข้างเก่งแต่ฟอร์มไม่ดีนะคู่นี้จัดฮาคามนะคิดว่ามีโอกาสเสมอสูงนะเผลอๆไปฮาคามชนะด้วยนะครับคู่นี้นะจัดฮาคามเลยครับแนะนำเว็บดีๆครับ แอท lsmgo บริการดียี่สิบสี่ชั่วโมงแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนู้ไว้หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ